สวัสดีค่ะวิวค่ะ
สวัสดีค่ะ มิมค่ะ
ใกล้ปะใกล้สิ้นปีแล้วอยากให้ recap ปี สองพันยี่สิบห้า ของเรากันหน่อย
ปี สองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่า มีเรื่องราวเยอะมาก ตอนปกติจะเป็นคนที่ทำตาม routine แต่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า รู้สึกว่าได้ปลดล็อกตัวเองให้ได้ทำอะไรใหม่ๆ ลองออกไปทำอะไรใหม่ๆ เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ได้ออกจากบ้านเพื่อแบบ ไปทำอะไรใหม่ๆเยอะมากค่ะ ก็เป็นปีที่ เป็นจุดเริ่มต้นละกันของปี สองพันยี่สิบหก ที่เราจะสานต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะก็สำหรับตัวมิมนะคะมิมก็รู้สึกว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าก็ได้รับโอกาสได้รับอะไรใหม่ๆที่ท้าทายมากขึ้นแล้วก็ happy ค่ะโดยรวมก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ดีค่ะแล้วก็ขอให้ทุกๆปีต่อจากนี้ก็เป็นปีที่ดีแบบนี้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อๆไปค่ะ
ที่สุดของกันและกันความประทับใจกันและกันที่แบบปีนี้ที่ผ่านมา
ที่สุดในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีวินัยเหรอ เพราะว่าน้องไม่กินคือไม่กินจริงอะแล้วจะทำให้ได้จริงๆ แล้วก็แบบ กินอยู่อย่างนั้นไข่ต้มหรืออาหาร healthy หรือไม่กินอะไรเงี้ยทำอยู่อย่างนั้น เพราะว่าเราทำไม่ได้นะ เราไม่มีแรงถ่ายนะ
เราได้ passion จากน้อง
ไม่เราทำไม่ได้
แล้วเก่งไหมล่ะเก่ง
มันเลยเป็นที่สุดไง เพราะว่าเราทำไม่ได้อะแล้วใครจะทำได้
ทำได้เราอยู่ข้างๆ
ของหนูเหรอคะหนูรู้สึกว่าที่ชอบในตัวพี่ที่สุดรู้สึกว่าเป็นเอ่อจริงๆอะชอบหลายๆอย่างแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่เอ่อพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าทุกๆอย่างที่แบบเขา react มาที่เขากระทำรู้สึกว่าเขาน่ารักแล้วก็ใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบ
ค่ะในปี สองพันยี่สิบหก เนาะสิ่งที่อยากลืมตามาแล้วอยากทำสิ่งแรกในวันที่หนึ่งมกราคม
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
อยากทำอะไร
วันที่หนึ่งอยากลืมตาแล้วหลับต่อ เพราะว่าเราต้องเขาดาวดึกไง
นอนข้ามปี
เราเขาดาวดึกเราก็อยากหลับต่อ ลืมตาขึ้นมาเราก็อยากหลับต่อหนึ่งวัน เป็นวันพักผ่อนหนึ่งวัน แล้วเราก็จะลุยต่อทั้งปีแบบ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย แต่ขอหนึ่งวัน
ขอนอนหนึ่งวัน
<laughs> ขอนอนหนึ่งวัน ใช่
ของหนูเหรอคะอืม เหมือนกันละกันขอพักผ่อนเหมือนกันเพราะว่าก็เหมือนที่พี่วิวบอกก็คืออยากแบบว่าเริ่มต้นปีใหม่แล้วแล้วก็ต่อจากนี้ก็ขอให้ไม่ได้พักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอพักวันหนึ่งก็พอ
งั้นก็พักผ่อนด้วยกันเลยเขาดาวด้วยกันพักผ่อนด้วยกันไปก่อนเอออะไรอย่างงั้นอวยพรปีใหม่หน่อยจ้า
ใช่
ก็ขอให้ปีใหม่นะคะ เป็นปีเป็นปีม้า เป็นปีของวิวด้วย เพราะวิวเกิดปีม้าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้มีรอยยิ้มทุกวันเลยนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรคิดอะไรขอให้ได้ทำขอให้สมปรารถนาค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขมากๆกับปีใหม่ปีนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีค่ะ